เดี๋ยวเราครับเอานี้ซ้ายไปดิเนี่ยเราจะได้สอบต่อนี่ได้ไง
พวกเราถอย
ถอย
แหวกครับ
ไปเลย
ครับ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนดีกว่านะ
ถ้าเรียบร้อยก็แจ้งนะครับ ที่ การตรวจสอบแล้ว
ว่าคดีนี้ก็เริ่มต้นมาแต่วันที่ 6 ตุลานะครับ ซึ่งท่านผู้บัญชาการนครบาลพร้อมกำลังก็ไปตรวจค้นผับจิ้งหลิว นะครับแล้วก็ ในวันนั้นก็มีการจับกุมนะครับ คดีร่วมกันจำหน่ายแล้วก็มีผู้เสพจำนวนมากซึ่งเราได้ไปตรวจยืนยันผลแล้วปรากฏว่าพบผู้เสพจำนวน70 กว่าคน ซึ่งวันนั้นหลังจากวันนั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้มาสืบสวนขยายผล จนทราบว่าเป็นเครือข่ายนายตู้ห่าวกับพวกนะครับซึ่ง ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาเนี่ยเราสามารถ ขยายผลจนจับกุมผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาที่เป็นผู้ต้องหาหลักเนี่ยที่ไม่ใช่เกี่ยวกับคดีเสพนะครับจะมี ทั้งหมด 43 รายนะครับ แบ่งเป็น ผู้ต้องหาที่เป็น 38 รายนะครับแล้วก็จับกุมได้ 20 รายนะครับ อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมอีก 18 รายเป็นนิติบุคคลนะครับเป็นบริษัท 5 รายนะครับรวมทั้งหมด 43 รายนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับเราก็ได้วันนี้ถือว่าเป็นการส่งมอบสำนวนนะซึ่งผมได้ลงนามไปเมื่อคืนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะครับเราได้ส่งมอบสำนวนให้ทาง ท่านอธิบดีอัยการยาเสพติดนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของทางอัยการสูงสุดนะครับคดีนี้ก็ถือว่า ท่านอัยการสูงสุดได้พิจารณาแล้วเข้าข่ายเป็นคดีองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเป็นคดีนอกราชนะครับท่านได้ มี มอบหมายนะครับซึ่งเป็นท่านเป็นผู้รับผิดชอบในคดีนี้นะครับท่านมอบหมายให้ผมเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบร่วมกับทีมอัยการของท่านนะครับซึ่ง เราร่วมกันตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาที่ผ่านมานะครับ มีพนักงานสอบสวนของตำรวจก็มีอยู่ 4 กองบัญชาการก็คือกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและกองบัญชาการ ยาเสพติดนะครับ ซึ่งเราได้ร่วมกันทำมาจน วันนี้ก็ได้มาสรุปสำนวนส่ง นะครับท่านอัยการ มีทั้งสิ้นก็ 67 แฟ้มนะครับ มี 20,000 กว่าแผ่นนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเราก็มั่นใจนะครับในการรวบรวมพยานหลักฐานในคราวนี้นะครับ ทั้งพยานเอกสารพยานนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆ
หมายความว่าท่านถูกไหมคะ
จริงๆแล้วก็คือผมทำงานร่วมกับท่านอัยการนะครับ ท่านอัยการที่ว่าเป็นทีมงานร่วมกันสอบสวนนะครับ ส่วนใหญ่ตั้งแต่หลังที่ 16 ธันวาเนี่ย เราจะร่วมสอบสวนพยานด้วยกันนะครับ ซึ่ง ก็มั่นใจนะครับในการรวบรวมพยานหลักฐานในคราวนี้นะครับ ซึ่ง เราได้ ประสานงานทางปปส.นะครับ มีการตรวจยึด ทรัพย์สินไว้ตรวจสอบเนี่ย 5,000 กว่าล้านบาทนะครับ
ท่านครับหลักฐานต่างๆที่คุณชูวิทย์เปิดไปเนี่ยมันอยู่ในหลักฐานของทางตำรวจที่ส่งให้อัยการบ้างไหมครับ
มีครับก็คุณชูวิทย์ก็ได้บอกพยานมาหลายได้แนะนำพยานมาหลายปากที่ได้มาสอบสวนแล้วเราก็อยู่ในสำนวนนะครับ ก็เป็นประโยชน์นะครับ
พวกคลิปวงจรปิดต่างๆที่เห็นในตู้ห่าวพฤติกรรมอยู่ในผับอะไรมันอยู่ในสำนวนด้วยไหมครับ
มีหมดครับมีหมดครับมีหมดครับ
เรามั่นใจว่าทั้ง20,000 กว่าหน้าจะสามารถเอาผิดนายตู้ห่าวกับพวกได้
ในฐานะที่ผมเป็น พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบผมก็มั่นใจนะครับ มั่นใจเพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่ได้บอกให้ใครทราบนะครับ เรื่องหลักฐานบางอย่างที่ เรากลัวว่าจะหลุดไปให้ ผู้ที่จะต้องการต่อสู้คดีรู้นะครับ ซึ่ง ก็ส่วนใหญ่ก็ทำงานด้วยกันตั้งแต่ทำงานวันที่ 16 นะครับ เริ่มต้นจริงๆแล้วคดีนี้ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากวันที่ 16 ธันวาเนี่ยเราทำงานร่วมกับท่านอัยการนะครับ ก็เปิดศูนย์อยู่ที่ศูนย์อัยการตลิ่งชันนะครับ ก็ทำงานโดยไม่มีวันหยุดนะครับทำงานร่วมกันมาตลอดนะครับ จนถึงเมื่อคืนนี้นะครับที่เราสรุปสำนวนแล้วก็ผมก็ลงนามไปเมื่อคืนนะครับ วันนี้ก็มาส่งมอบสำนวนนะครับ
ก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์พยายามเปิดเผยเรื่องของบ่อนการพนันมีภาพวงจรปิดออกมา ตำรวจมีภาพชุดนี้ไหมคะ แล้วก็จะตั้งข้อหาเรื่องบ่อนการพนันอะไรเพิ่มไหมคะ
เรื่องนี้ก็แยกอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งทุกอย่างที่เปิดมาเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบชัดเจนนะครับ ซึ่งผมได้สั่งการให้บชก.นะครับได้ตรวจสอบ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในรวมในเรื่องของคณะทำงานที่มีเจเลเป็นหัวหน้าในการตรวจสอบ ทุกอย่างเราก็ต้องมาโปร่งใสแล้วก็สามารถยืนยันทุกประเด็นว่ามีเรื่องอะไรแล้วเราทำอะไรไปบ้าง แล้วก็ อะไรที่ผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
ท่านคะพอเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับเครือข่ายอาชญากรข้ามชาติแล้วเกิดนอกราชด้วยการเข้าถึงพยานหลักฐานที่อยู่นอกราชเนี่ยตรงนี้เราชัดเจนแค่ไหนที่พอจะเห็นทำให้ศาลเห็นความเชื่อมโยงอะคะ
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าในฐานะพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบผมก็มั่นใจนะครับ ก็ทำให้ดีที่สุดตอนนี้เราทำเต็มที่นะครับทำดีที่สุดในการรวบรวมพยานหลักฐานที่ผ่านมานะครับ
หมายถึงว่าท่านพอจะบอกเราคร่าวๆเท่าที่บอกได้ได้ไหมคะว่าตรงไหนที่เรามั่นใจที่เราเชื่อใจว่าจะเอาผิดเขาได้ตามฟ้องอะค่ะ
ก็
เอาเท่าที่บอกได้กัน
คงบอกไม่ได้นะครับคงบอกไม่ได้ละเอียดแต่ว่ารออีกสักระยะนะครับรอดูการพิจารณาของท่านอัยการแล้วก็ในชั้นศาลต่อไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยตำรวจไม่ได้ทำงานโดยลำพังนะครับเราทำงานร่วมกับอัยการแล้วก็เราได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สนับสนุนข้อมูลจากปปงปปสนะครับทำงานร่วมกันแล้วก็คุณชูวิทย์ก็ส่ง ข้อมูลให้จนเป็นประโยชน์จนให้สำนวนเนี่ยผมเชื่อว่าสมบูรณ์นะครับที่จะดำเนินการกับผู้ต้องหาได้นะครับและเครือข่ายได้ด้วยนะครับ
เราสามารถที่จะไปถึง
การสั่งให้ข้าราชการพัก
เส้น
ตอนนี้เรา ทำอย่าง เท่าที่เรามีหลักฐานนะครับตอนนี้ก็ได้ไปเครือข่ายจำนวนมากนะครับแล้วก็อะไรที่อยู่นอกประเทศเราก็ทำต่อนะครับ
ท่านคะการที่ให้ข้าราชการออกจากราชการไว้ก่อนอันนี้เป็นการดำเนินการมานานแล้วหรือว่าได้รับการกระตุ้นคะ
ก็จริงๆแล้วก็เป็นอยู่ในขั้นตอนโปรเซสนะครับเมื่อ ทางบชน.เขามองเห็นว่านะครับเป็นเจ้าของสำนวนเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมองเห็นว่าอะไรที่จะเกี่ยวพันหรือทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมานะครับเราก็พิจารณานะครับจริงๆแล้วการดำเนินคดีอาญาก็อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่ง เมื่อเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยการดำเนินคดีเราต้องส่งสำนวนไปที่ปปช.หรือปปท.นะครับแต่ว่า เราก็ได้มีการตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงไปแล้วนะครับแต่เมื่อเราพิจารณาเห็นว่า อาจจะเกิดความเสียหายในรูปคดีต่างๆแล้วก็สั่งให้ออกไว้ก่อนนะครับ
สั่งให้ออกไว้ก่อนเนี่ยค่ะคุณชูวิทย์เขาตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ว่าผู้หญิงที่เชื่อว่าถือเงินขึ้นไปที่โรงพักเนี่ยค่ะตำรวจเอามาสอบหรือยังคะท่าน
เราก็ติดตาม ในการดำเนินการนะครับทุกอย่างนี้จะชัดเจนในคณะจเรนะครับซึ่งคณะนี้ ที่คุณชูวิทย์สงสัยประเด็นไหนประเด็นไหนเนี่ยคณะนี้ต้องหาคำตอบให้ได้นะครับซึ่งในส่วนหนึ่งก็คือเชิญผู้บัญชาการนครบาลมาให้ปากคำ เชิญคุณชูวิทย์มาให้ปากคำแล้วก็เชิญ ผู้ที่มีการ เกี่ยวเนื่องต่างๆนะครับโดยเฉพาะคลิปต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆคนที่เกี่ยวข้องต่างๆก็ต้องมาโดนสอบปากคำหมดนะครับ
หมายความว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังติดตามตัวยังไม่ได้สอบใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถามว่าไงนะ
หมายถึงว่าผู้หญิงที่เชื่อว่าถือเงินขึ้นไปยังไม่ได้สอบใช่ไหมคะ
ผมได้สั่งการไปแล้วนะครับผมไม่ได้ถามรายละเอียดเพราะผมโฟกัสกับเรื่องนี้ก่อนนะฮะเรื่องนี้ที่ว่าดูให้สำนวนให้ถึงก่อนเพราะมีระยะเวลาฝากขังแต่เรื่องนั้นทำอยู่แล้วนะครับชัดเจนนะฮะ
ส่วน กรณี